สวัสดีครับเพื่อนครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาซื้อกรอบรูปนะครับก็จะไปมอบให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่ย้ายนะครับย้ายโรงเรียนนะครับ ผู้บริหารนะครับ ที่นี่ฮะอำเภอเมืองสระบุรีเราเนี่ยอยู่ในตลาดโรงเกลือมีร้านหนึ่ง ร้านใหญ่นะครับพี่เขาขายมานานแล้วผมมาซื้อตลอดนะ ของดีราคาย่อมเยามาที่นี่เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามี ภาพเยอะขนาดไหนครับ ครับวันนี้มาซื้อภาพนะครับ เพื่อจะไปมอบให้เพื่อนๆที่จะ ย้ายนะครับ มีแต่ภาพสวยๆเลยนะครับ ร้านพี่เขาขายมานานแล้วตรงนี้ <laughs> สวยนะครับมีแต่ภาพสวยๆ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่9ที่10นะ ก็มีหรือจะเป็นภาพศิลปะก็มีนะครับ สวยๆนะครับ พระพุทธรูปนะครับก็มีนะครับ
ไปกินแม่คนเยอะค่อยกินนะ ไอ้กินคู่กับมาม่านี่เอาไปกินคู่กับมาม่าได้ไหม
ครับ
เพราะคุณครูเขาก็จะพานักเรียนอีกกลุ่มไปแข่ง
สวย อ๋อ
พวกโครงงานแข่งอะไรวิชาการของเขาอ่ะ
ทักษะวิชาการใช่ครับ
ใช่ แข่งวิชาการ
สวยครับ พี่ฝากร้านเลย
อ๋อ
<laughs> ชื่อร้านอะไรครับ
อ๋อมันไม่มีชื่อร้านจ้ะอยู่ในตลาดโรงเกลือนะคะมีร้านกรอบรูปอยู่ร้านหนึ่งนะคะสนใจก็มาดูได้จ้า
นะครับ ครับ ราคาย่อมเยามากๆเลย
ใช่
ครับ
ค่ะราคาไม่แพงนะคะ
พี่เขาบริการดีมากครับผมมาซื้อตลอด
สนใจมาดูได้เลยจ้า
ครับเปิด
เปิด2 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นนะคะ
ครับผมสุดยอดเลย
ค่ะ
มานะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็มานะครับพี่เขาบริการดีราคาย่อมเยามีตั้งแต่ราคาย่อมเยาจนถึงราคาหลักพันเนาะ
จ้าใช่
เริ่มต้น300นะครับ
เริ่มต้น300 บาท
ครับ นะครับภาพสวยๆดังนั้นซื้อไปมอบนะครับเป็นที่ระลึกให้กับ เพื่อนๆได้นะครับในกิจกรรมต่างๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับภาพสวยๆนี่ครับหลวงพ่อสำเร็จอยู่ด้านหลังผมเนี่ย นะครับ หลวงพ่อดังของสระบุรีของเรานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย